โอ้โห
มาเด้อจ้าญาติพี่น้องมากินส้มตำนำกันมื้อนี้เฮ็ดส้มตำได้มื้อนี้ มีบักฮุ่งเหลืออยู่ ส้มตำน้องน่ะน้องไม่เที่ยวน้ำมากินตับหวานน้องเฮ็ดตับหวาน เบิ่งดูแซ่บบ่
โอ้เผ็ดแท้
อืม แซ่บอยู่แล้วอืมแซ่บอยู่เลย อืม โอ้ย ส้มตำ
เนี่ย ค่ะ แม่มันคือต้นไม้มาเผ็ด
อืม แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกข้อยเฮ็ดบ่ค่อยเผ็ด เดี๋ยวก่อน
ลาบเผ็ด
อืม อืม แซ่บอยู่แล้ว โอ้ยเอาละ เขาตำมาลวกจกแจ๊กเขาก็พอแซ่บแซ่บ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
จากบ่ายสามคนเด้อยังมาหอน
อืม พูดน่ะ โคกบักไง จะหาถ้วย อืม ต้องหาจานให้ถูกแล้ว ถูกแล้วเอาวางเลย จานเบิ่งบักไง โอ้ย แล้วโอ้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 เฮีย เม็ดบักแข้ง บักเขือพวงแม่บักแข้ง มันเฮียไปลงข้างล่างเสียดายมันเด้ อืม อยากกิน มื้ออื่นสิเฮ็ดงานแล้ว บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านแล้วบัดนี้ แล่นจังย่อจังย่อแหละเฮ็ดงานบัดนี้เช้าแลงเช้าแลงพุ่นแล้ว บ่มีเวลาแล้ว ขวดโคกใส่พุ่นแล้วข่อย อืม โอ้ยจานจุนพูนไงแม่ เจ้า วางไว้นี่ก่อนแล้วค่อยล้าง ล้างเที่ยเดียว อืม เบิ่ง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 พุ่น ส้มตำข่อย โอ้เห็นบ่ญาติพี่น้องส้มตำข่อย อืมแซ่บๆเนาะกันเด้อ ตับหวานส้มตำสิมีบักฮุ่งมีบักกอกพร้อมไหม เดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเออเดี๋ยวสิบ่ได้อยู่แล้วไปเฮ็ดงาน มีเวลาอยู่กินแล้วบัดนี้แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ปลาซาบะส้มตำ
ว้ายผักอันนั้นคน
ข้าวปุ้นไปเก็บมาแม่ โอ้โอ้โอ้พ่นนั่นน่ะ
คนเด็ดของอันแหม่มางามเร็วแท้
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อันตับหวานน้องไปเก็บใบสาแหน่ดึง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 ประตูดึงกลับมา
อื้อเปิด
ดึงบ่หักลงไงเออจ้านั่นล่ะ
เนี่ย ขยะมันหักเนาะโอ้ยบ่เคยมี
นั่นล่ะ นั่นนะ <laughs> น้องบ่ค่อยดึงประตู เอ้ย เอ้าระวังมันสิเข้าเด้อนั่น ญาติพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานมื้ออื่นแล้วฝนตกเบิ่งบ้านข้อยเบิ่งฝนมืดฟ้ามัวดินมาทางพู้น ไปหาซื้อของมาเตรียมไว้มื้ออื่นสิไปเฮ็ดงานแล้ว หมดเฟียแล้วเฮ็ดงานแล้วมื้ออื่น I morgen arbejde start arbejde เออ พ่อบ้านก็สิเตรียมไปเฮ็ดงานแล้ว Hej hej skat นี่ <laughs> สิเตรียมไปเฮ็ดงานกันแล้ว ฝนฟ้ามืดฟ้ามัวดินมาแล้ว ตกได้ทั้งมื้อสองสามมื้อมาแล้ว ตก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 ตลอด เอ้ย เตรียมข้าวเตรียมของ เฮ็ดงานเฮ็ดการ <laughs> หมดแล้ว มีแต่เฮ็ดงานแต่เฮ็ดงานเด้อที่นี่ว่าซั่นสิไปรอดบ่ได้ขี่เด้อนี่ เอ้ยสิได้เฮ็ดกับเขาบ่เนี่ยเลี้ยวนี่ว่าซั่น เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อผู้ขาเอ้ย เบื่ออันนั่นบ่แม่นเบื่อดอกหมดกำลังใจแล้วเมื่อยแล้ว เฮ็ดไปก็ บ่ได้นั่นเท่าใดแหมบ่ได้เงินได้ทองกับเขาซ้ำว้าย เป็นตาเมื่อยอยู่ดอกเฮ็ดงานบัดนี้เฮ็ดงานสิได้มีเวลาเฮ็ดบ่บัดนี้เนาะ อยู่ดีมีแรงกันเด้อจ้าทุกๆคน